ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นเหมือนเคยนะครับ อ่า ติดขัดนิดนึงนะ ก็เสียงที่พูดตอนนี้ก็คือเป็นเสียงที่มาพากย์ทีหลังนะ เพราะเสียงคลิปผมมีปัญหานะครับ อืม น่าเสียดายมากเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ ตอนเราก็ไปรับชมภาพแล้วก็ฟังที่ผมพูดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวยูกิหกดาวนะครับ หรืออาเทมนั่นเองครับผม จากเรื่องยูกิโอนะ อ่า เราก็จะไปที่ Training Mode นะฮะ ก็คือเป็นโหมด train นั่นแหละ เออ ตามชื่อเลย <laughs> โหมดฝึกนะครับ แล้วก็จะวาร์ปไปกันเลยนะครับ ช็อตนี้ผมก็จะข้ามไปตอนวาร์ปเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ มาถึงในโหมด training กันแล้วนะ ก่อนอื่นก็เซตเลือดมอนดีๆก่อน spawn มาแล้วก็วางตัว ยูกิหกดาวนั่นเองนะครับ เอฟเฟกต์ ตอนวางก็คือ Black Hole นั่นเองนะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์สุดยอดมาก สวยอยู่นะทุกคน สร้างมาแบบสวยมาก อ่า ค่า stat ตอนแรกก็มี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ระยะ สามสิบห้า โจมตี ห้า วินะครับ ก็ เยอะไหม damage เยอะไหมก็เยอะนะครับ อืม อ่า ต่อ ต่อไปก็ ถ้าจากในภาพก็ผมก็จะเพิ่มเลือดมอนก่อนครับ เพราะเราดูเลือดมอนมันน้อยมากเลยนะครับ อ่า ผมก็เพิ่มเลือดมอนรัวๆโดยไม่คิดเลยนะครับ คือในคลิปอาจจะไม่เห็นช็อตที่ <laughs> ชงชวนแบบโง่ของผมนะครับ เออ ยูกิหกดาวเป็นตัวที่วางได้ตัวเดียวนะครับ เพราะมันโหดเกินไป <laughs> ดีสำหรับคนที่ damage ยังไม่ถึง B นะ เออ นี่อัพขั้นสอง อัพขั้นแรกขั้นสองมันจะเพิ่ม damage นะครับ อัพขั้นสามก็ เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปครับ จะเรียก Black Magician ออกมานะครับ อืม ระยะก็หยุดอัพขั้นสามก็ตอนนี้ damage ห้าหมื่น ระยะอยู่ที่ สิบสี่ วิจการโจมตีเหมือนเดิมนะครับ ทุกการอัปเกรด และอัพขั้นต่อมาก็ damage หนึ่งแสน แล้วก็มีให้ draw นะครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบครับ อ่ะ พลาดไม่ทันแล้วเรา <laughs> อ่า ถือว่าเอาขั้นปัจจุบันเลยนะครับ เออ ระยะอยู่ที่ห้าสิบ ก็ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ก็คือจะเรียก Black Magician แล้วก็ Black Magician Girl ออกมานะครับ ก็เป็น Twin Magic ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เรียกมั่วไปงั้นแหละ นี่แล้วก็ให้ draw card นะครับ เออฮึม ผมก็ไม่รู้เคสแล้วก็กด draw ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เพิ่มเลือดมอนอีกครับ ผมไม่รู้ว่าจะเพิ่มเลือดมอนไปทำไมเยอะแยะ รู้สึกอยากไปตบตัวเองในอดีตมากเลยครับ <laughs> นี่ นี่คือเอฟเฟกต์ของ Black Magician กับ Black Magician Girl นะครับ ซึ่งตอนนี้หามุมอยู่นะ เออ ถือว่าแบบ โอ้โห ทำเอฟเฟกต์มาได้ขนาดนี้ก็ยอดแล้วครับ นี่ โคตรสวยอะทุกคน อ่า แล้วก็อัพยูกิเพิ่มนะครับ พร้อมกับ draw card ไปด้วย อ่า ตอนนี้ระยะ ห้าสิบสาม ครับ damage เจ็ดแสน ระยะวิต่อการโจมตีเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมก็ต้องพูดเร็วนิดนึงนะ อ่า อัพตันก็ damage อยู่ที่ สี่ล้านสองแสน ระยะอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ วิต่อการโจมตีเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ draw card ไปเรื่อยๆ เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นโอมังกรฟ้าโอซิริสนะครับ เป็นเทพนะครับ การ์ดเทพในตำนานเลยนะครับ เทพมายา ผมก็พูดอะไรไม่รู้ พูดไปมั่วๆเท่านั้นแหละ แต่รู้แค่ว่ามันเป็นการ์ดเทพครับ เนี่ย แล้วผมก็ไปเพิ่มเลือดเลือดมอนรัวๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่น่าเลยเรา นี่ นี่คือเทพนะครับ โมเดลโอซิริสถามว่ามันดูดีไหม มันก็ได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมมันก็เหมือนในอนิเมะนะครับ มันลอยอยู่บนฟ้าด้วยแหละ แล้วก็เลยมองไม่ชัดเฉยๆเนาะ อ่า จังหวะนี้ผมก็ draw card ไปรัวๆนะครับ turn ของฉัน draw ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพตัดนะครับ ก็จะเป็นภาพตัดที่ผมมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้เราก็อ่าน เมื่อกี้ผมสุ่มได้เชสเซอร์ Exodia นะครับ นี่แล้วก็จะมา buff นะครับ damage ของยูกิตอน buff เท่าไหร่ครับ เวลร้อยสิบสองนะ damage อยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนครับ โอ้โห damage อย่างเยอะเลย ถ้าใช้ buff ระยะก็ระยะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะครับ อ่า ยูกิผมก็สุ่มมาเล่นขำๆมานะ <laughs> ก็ผมก็นั่ง draw Exodia ชิ้นส่วนของ Exodia ต่อไปเรื่อยๆครับ จนภาพตัดมาตอนที่การ์ดผมเหลือนั้นเหลือใบห้าใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม ซึ่งผมตอนนั้นจั่วได้ Exodia แขนขวา Exodia แล้วก็ลำตัวของ Exodia แล้วก็แขนซ้าย Exodia นะครับ เหลือแค่ขาขวากับขาซ้ายนะครับ โอ้โห Exodia จะพิการไหมล่ะเนี่ย นี่ครับ สามใบสุดท้าย draw ครับ โอ้โห ได้ขาขวาของ Exodia นะครับ ทุกคน คือช็อตนี้จะเป็นช็อตในตำนานที่สุดที่ผมเคยมีมา ที่ผมไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็รอ buff เออร์วินก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย draw ทีเดียวนะ <laughs> นี่ buff เออร์วินหมดนะครับ ผมก็ buff ต่อ buff นะครับ ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า แต่ผมก็จะ buff นะ แล้วก็ draw การ์ดนี่ครับขาซ้าย Exodia จงออกมา Exodia นี่ โคตรจะสวยอ่ะทุกคน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่า เอ Exodia ออกมาก็ damage ประมาณ สี่ถึงห้าล้านมันก็ damage ตาม damage ของยูกินะครับ เออ damage Exodia น่าจะตามของยูกิแหละ เอาตรง อ่า ก็ประมาณนี้ การ์ดหมดก็รอไปก็ไม่รู้ทำไมครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย